สวัสดีค่ะ
เปิดเรตติ้งมือปราบมหาอุตม์ตอนจบมีอึ้งแน่นอน จบลงไปแล้วค่ะสำหรับละครแอคชั่นดราม่าสุดมันจากช่องสามอย่างมือปราบมหาอุตม์นำแสดงโดยเกรทวรินทร เต้ยพงศกร น้ำตาลพิจักขณา และแพรพิชาภา ซึ่งตอนจบนั้นก็ทำคนดูน้ำตาท่วมจอเลยค่ะ เพราะพี่ผาดก็ยังเสียสละจนนาทีสุดท้าย จนหลายคนยกให้เป็นบุคคลเสียสละแห่งปีกันเลยทีเดียว ส่งผลให้ตอนจบนั้นได้เรตติ้งไปถึง สี่จุดสี่ จากที่เปิดตัวตอนแรกแค่ สองจุดแปด เท่านั้นเอง เรตติ้งสมกับความทุ่มเทและความพยายามของนักแสดง รวมถึงทีมงานทุกคนจริงๆ เพราะตอนจบนั้นอัดแน่นไปด้วยฉากบู๊มันๆ แถมยังมีบทสรุปความรักสามเศร้า ที่ทำคนดูร้องไห้หนักมาก และรักทุกตัวละครไปพร้อมกัน จนไม่อยากให้ลาจอกันเลยทีเดียว ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงและทีมงานทุกคนด้วยนะคะ เรตติ้งปังขนาดนี้คงทำให้ทุกคนหายเหนื่อยแน่นอน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ